เอาวันนี้แม่ครัวมาทำอะไร
เดี๋ยววันนี้เราจะมาแสดงวิธีการห่อข้าวต้มจิ้มให้ดูนะคะ ซึ่งวิธีการห่อแบบนี้นี่ก็ใช้ได้ทั้งกับข้าวต้มจิ้มแล้วก็ข้าวต้มมัดค่ะ อ่า อันดับแรกนะคะ อันนี้เป็นใบตองนะ เราจะใช้ใบตองสองชิ้นค่ะ ชิ้นล่างกับชิ้นบนนะคะ วางประกบกันแล้วก็หันหัวท้ายสลับกันนะคะ แล้วก็ ตักข้าวเหนียวใส่ลงไปค่ะ อันนี้เป็นข้าวต้มจิ้มเนาะ พิมพ์ใส่ข้าวเหนียวประมาณสักสองช้อนครึ่งค่ะ สองช้อนยาวแบบนี้นะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยนิดนึงค่ะ
เกลี่ยให้เป็นตามยาวของกล้วย
อ่า ใช่เกลี่ยให้มันแบนๆ แล้วก็ใส่กล้วยลงไปค่ะ กล้วยเนี่ยเราใช้ทั้งลูกเลยค่ะ
วาง
แบบนี้นะ
โอเค
หลังจากนั้นก็ตักข้าวเหนียวโปะไปด้านบนค่ะ
ก็คือให้ข้าวเคลือบกล้วย
อ่า ให้ข้าวอยู่ข้างบนข้างล่างใช่
อืม
ประมาณสักสองช้อนครึ่งนะคะ ประมาณนี้นะ
ตรงตรงนี้
อ่า
ต้อง
ไม่ต้องหาไม่ต้อง เดี๋ยวเรามี
ไม่เป็นไร
จากนั้นเราก็จับปลายทั้งสองข้าง มุมสองข้างของใบตองชิ้นล่างนะคะ มาประกบกันแบบนี้ นี่นะ แบบนี้นะ
โอเค
จากนั้นก็ จับให้มันเรียบร้อยนิดนึง
ให้เป็น
อ่า ให้มันเป็นทรงประมาณนี้ค่ะ
ยาวๆ
เสร็จแล้วก็จัดการพับทั้งหมดสามพับนะคะ
พับจากด้านบนลงมา
หนึ่งพับใช่ สองพับ แล้วก็สามพับค่ะ แบบนี้แล้วก็รีด
อ๋อ
รีดให้ใบตองตรงนี้มันมีความแบบคมเรียบนะคะ แบบนี้นะ ประมาณนี้ จากนั้นก็เริ่มทำการจับจีบทางด้านหัวก่อนค่ะ
จับจีบ
อันนี้อันแรกนี่จะยังเห็นไม่ชัดนะ เดี๋ยวค่อยทำให้เห็นชัดอันอีกอันหนึ่ง
อ่าจับจีบ
กดลงไปข้างล่างอย่างนี้นะคะ
กดด้านล่าง
แล้วก็เอานิ้วอีกข้างหนึ่งพับทับลงไป จะได้เป็นแบบนี้ นี่
อ๋อ
จากนั้นก็กลับอีกด้านหนึ่งขึ้นมาค่ะ เอามือตบๆหน่อย เพื่อให้ข้าวเหนียวที่มันเกาะอยู่ตามใบตองเนี่ย
ขอดูด้านใน อ๋อ คือตอนนี้จะเหมือนเป็นปล้องแล้ว
ใช่ค่ะ ก็ตบๆให้ข้าวเหนียวมันลงไปนะ ถ้าสมมติรู้สึกว่าเห็นกล้วยข้าวเหนียวยังไม่พอ ตักข้าวเหนียวใส่ลงไปได้อีกค่ะ
อ่า นี่ยกตัวอย่าง
อ่ายกตัวอย่าง
จริงๆคือเราพอแล้ว
ใช่พอแล้ว เสร็จแล้วก็ทำการจับจีบนะคะ จับจีบเหมือนเดิม จับนมนั่นแหละค่ะ โบราณเขาเรียกจับนม ทำแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็อีกนิ้วหนึ่ง พับไปอย่างนี้ เสร็จแล้วก็พับค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็จะได้จีบนมคมๆแบบนี้เลยค่ะ
โอเค
อ่า โอเค เดี๋ยวถ้าสมมติว่าอีกด้านหนึ่งมันไม่เรียบร้อยนะ
แล้ว
เราก็จับใหม่ก็ได้ค่ะ นี่ อีกด้านหนึ่งถ้าสมมติว่ามันไม่เรียบร้อยมีข้าวเหนียวเงี้ย เราจับใหม่เพิ่มได้นะ แบบเดิม นี่ ก็จะได้ออกมาเป็นทรงนี้นะคะ
โอเค
จากนั้นเราก็มัดตอก มัดด้วยตอกสองปล้องค่ะ
ต่อก็คือ
ตอกก็คือ
เราจับมาแล้วก็พัน
ใช่ค่ะ มัดเขาเรียกมัดตอก
มัด
อ่า นี่ นี่นะ
โอเค อ๋อแค่หยิบอย่างนี้เขาก็จะหมุนแล้ว
ใช่ เสร็จแล้วก็เสียบลงไปเพื่อเป็นการเก็บปลาย ถ้าสมมติตรงนี้มันยาวมากก็เอากรรไกรตัดทิ้งได้ค่ะ ก็จะมาเป็นแบบนี้ เราก็เอาไปต้มได้เลยค่ะ
เหตุสูตรส่วนสูตรและวิธีทำเราแยกเป็นอีกโพสต์ไว้ให้แล้วโอเคขอให้มีความสุขกับการทำ
ข้าวต้มจิ้มค่ะ
ข้าวต้มจิ้ม
โอเค
สวัสดีครับ